วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกนะฮะที่เราเหมือน Official กันอย่างเป็นทางการ ซี เจ ก็ได้มา landing ที่กรุงเทพแล้วนะฮะในตำแหน่ง Miss Grand International นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่บางคนก็ไม่อยากให้เกิด แต่เมื่อมันมีความจำเป็นก็ตามข้อตกลงนะฮะก็คือ first runner up take over ตามข้อกำหนดที่เราประกาศบนเวที แล้วก็ ซี เจ เองก็เป็นคนที่อยากทำงานกับเราจริงๆ ตั้งแต่แรกนะฮะตั้งแต่เป็นรองหนึ่งกลับไปก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก แล้วก็มีการบอกกล่าวเราทุกเรื่อง แล้วก็กลับไปเที่ยวนั้นก็มีการแห่รอบเมืองมะนิลาค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดจุดเปลี่ยนแล้วก็ทุกวิกฤตมันคือโอกาส เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ใครอยากจะเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ก็ไปได้ที่ MGI Hall นะครับ ไปเช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยง พิธีจะถ่ายทอดทาง Grand ที วี นะครับ ตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปเริ่มต้นครับฮะ
ขออนุญาตถาม ร่วมแสดงความยินดีกับคุณไบรอันด้วย <laughs>
ใช่ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่พูดเรื่องเวทีนี้เท่าไหร่เพราะว่า
เออ
เวลาผมพูดหลายคนก็บอกว่า อยากจะพูดถึงเขา อยากจะหาแสง
อืม
ผมไม่พูด ก็มีแต่คนแท็กมา เวลาขึ้นไลฟ์ทำงาน ก็มีแต่คนถาม ไม่กล้าพูดละสิ เขินละสิ อายละสิ ผมไม่รู้จะทำตัวแบบไหน ผมก็ขออนุญาตพูด ไม่ใช่เพราะผมอยากพูด แต่พูดเพื่อให้มีความรู้สึกว่าคนที่เซาซีอ่ะจะได้ทุเลาลงบ้าง ผมก็ได้ขอบแสดงความยินดีไปเป็นเรื่องปกติ คุณไบรอันเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเทโร ตอนนี้เหลือจะชื่อจริงๆที่ถูกต้องตอนนี้คือเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์แต่ก่อนคือ บี อี ซี เทโร <coughs> หลังจากออกมาจากช่องสามแล้ว บี อี ซี ก็ไม่มีแล้ว ก็เป็นเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งคุณไบรอันถือลิขสิทธิ์ Miss World มาเนี่ย เท่าที่ผมจำได้อะเอ่อประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนะฮะซึ่งเอ่อซึ่งนานมากแล้วก็ถือเพียงคนเดียว แล้วก็ไม่เคยมีใครเข้ามาถือ ผมเองได้ทำงานอยู่ภายใต้คุณไบรอันมาค่าเนี่ยนะฮะในฐานะลูกน้องโดยตรงในตำแหน่ง Executive นะฮะอ่า Director เหมือนกันของเทโล ผมทำงานให้คุณไบรอันมาเยอะแยะตั้งแต่ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป สี่นะฮะตั้งแต่อะไรรายการเด็กนะฮะรายการ The Wicked Link นะครับเรื่องเล่าเช้านี้คุณสรยุทธ์ก็เริ่มต้นมาจากกลุ่มพวกเรา ผมก็เป็นนักอ่านข่าวช่องสามภายใต้เทโรก็คือเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ผมก็อ่านมาเป็นเดือน ร่วมกันทำครอบครัวข่าวทำรายการต่างๆอีกมากมายในต่างแดน รายการท่องเที่ยวรายการเปิดเมืองแปลกที่ช่องสามอยู่ภายใต้หลังคาเทโรของเจ้านาย แล้วเจ้านายก็ให้ผมดูแล Miss Thailand World ตั้งแต่อย่างเป็น official เลย ก็คือประกวดครั้งแรก สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสิบสอง เพราะฉะนั้นเรานั่งอยู่ในตึกเดียวกัน เราเป็นลูกจ้างโดยตรงอ่ะ มันต้องสนิทกันอยู่แล้ว เพราะผมบอกสนิท ทุกคนก็บอกโอ๊ยสนิทกับเขาไปทั่ว แล้วผมจะพูดว่าอะไรได้ครับในเมื่อผมก็สนิท เบอร์มือถือก็มี ไลน์ก็มีทุกอย่างก็มีแล้วจะให้ผมบอกว่าไม่สนิทผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเขาก็ติดต่อผมตลอดเพราะเขาเป็นคนสูงวัยที่เราก็เราก็เนี่ยคุณดูฮะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมมีทั้งสองเบอร์ของเขาจะจะจะโทรเบอร์ไหนก็โทรเอาสักเบอร์หนึ่งเลือกได้ตามใจชอบ
อืม
ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ทำอะไรผิดคือ ตั้งแต่คุณประสานมาลีนนท์มีชีวิตอยู่คุณประสานคุณไบรอันผม take care เขาอย่างดี
อือฮึ
นะฮะผมรู้สำนึกบุญคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมในชีวิต จนคุณประสานเสีย ผมก็ปลอบประโลมคุณไบรอันตลอดเวลา นะครับผมอยู่ตั้งแต่ลูกคุณไบรอันน้องเมลานีนั้นอายุประมาณ <laughs> สองขวบ จนตอนนี้เป็นสาวสะพรั่งอยู่อังกฤษผมก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องความผูกพันเป็นความสัมพันธ์ของผม นะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่าเออดีใจกับเจ้านายผมเรียกเขาทุกครั้งว่าเจ้านายต่อให้ผมไม่ได้ ทำงานกับเขาแล้วเนี่ย ผมให้เกียรติทุกคนว่าคือเป็นหนึ่งคนในการสอนงาน
อืม
ที่ทำให้ผมกลายมาเป็นคนนี้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ผมจะ congrats กับนายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าเอาโดยสัตย์จริง ลิขสิทธิ์ของ Miss Thailand World ก็อยู่กับ Tero Entertainment
ไม่ได้อยู่กับ
นะฮะแน่นอนครับในสัญญาเขาไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนมือได้
อือฮึ
นะฮะหรือขายต่อได้
อือฮึ
นะฮะอยู่กับ Tero Entertainment ล้านเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คู่สัญญาระหว่างผู้ชนะนะครับใดๆหรือการส่งก็คือ Tero Entertainment นะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นคนที่ทำทำอะไรถูกต้องโดยปกติอยู่แล้วก็คือผมต้อง congrats กับคนที่เป็น investor long term ทำมาประมาณเสียเงินมาเยอะขนาดไหน นะฮะแล้วก็จัดประกวดมาทุกปียกเว้นปีนี้เสียเงินเยอะมาก แล้วเราแล้วเขาก็จ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์แล้วเราจะไม่แสดงความยินดีกับเจ้าของเหรอ
อืม
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ส่วนน้องได้รางวัลก็ดีใจกับน้อง
อือฮึ
มันคนละภาคส่วนกัน นะใครคือเจ้าของลิขสิทธิ์ใครคือผู้ชนะมันก็เหมือนเจ้าตัวนางงามผู้ชนะมันคนละเรื่องกันผมก็ต้องหยิบยึดโยงกับองค์กรและองค์กรที่เป็นองค์กรใกล้ตัวด้วย
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหา องค์กรหลักก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่า มันก็แบบ ไปเขียนไปเรื่อยๆอ่ะ ผมก็ต้องอธิบายตามนี้ครับ
อือฮึ
แต่ว่าต่อไปนี้ผมก็พยายาม อดทนนะ อดทนที่จะไม่ตอบโต้ไม่พูดทั้งนั้นที่เราอยู่บนโซเชียลคนก็จะมาแท็กเราตลอดแต่ต้องขออภัยด้วยแต่บางคนมันก็เกินไป ที่มีตัวตนผมก็จะแจ้งบอกแชะ แจ้งกลับ อย่างเช่นหมอของขวัญอย่างเงี้ย
เออ
นะครับผมก็จะชัดเจนกับแกว่าเออ ไม่ควรเนาะเพราะว่าหมอของขวัญเองเนี่ยผมเป็นคนชัดมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแชทหมอของขวัญให้ดู นะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำอะไรผมขอหลักฐานหลักการและความถูกต้อง นะฮะอ่ะหมอของขวัญแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะผมยังไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับเนี่ยผมพูดตรงๆ เอ่อ ไหนแล้วล่ะโอเค แป๊บหนึ่งนะรอได้ใช่ไหม
รอได้ครับ
รอได้ครับ
อันนี้คือคุยกันก่อนโพสต์ story หรือ
หรือหลังหลังการโพสต์
เอ่อคุยก่อนครับแล้วแกยังไม่อ่านก็เลยโพสต์
อ๋อ
story นะฮะ โอเค เดี๋ยวจะแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้โหหายากอ่ะเจอแล้วอ่า ขออนุญาตใส่แว่นนะเพราะว่าเปิดอ่านพร้อมกันแกตอบมาแล้ว
อ่า
เออ
โอเค
ตอบกลับมาแล้ว
ผมเป็นคนชัดเจน
เพิ่งตอบกลับมาหรือตอบ
นี่คือไลน์ไลน์ไลน์คุณหมอของขวัญ
อ่าอ่า
นะฮะผมบอกผมก็โพสต์ตรงนี้ส่งอันนี้กลับไปให้คุณหมอ
อ่าฮะ
ว่าที่หมอพูดว่า
repost
คุณหมอพูดว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้า
อืม
นะฮะใดๆอย่างเงี้ย นะฮะ
แล้วก็ลง
ผมว่าวุฒิภาวะของคุณหมอดูแปลก
อืม
โทษทีโทษทีอ่าฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่าฮะ
นะฮะ อย่างเงี้ยอ่ะ ผมก็เลยโพสต์ไปว่า คุณหมอจะเชียร์ใครผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าแดกดันเวทีอื่น ดีกว่าครับเพราะแต่ละคนแต่ละบริษัทก็มีบริบทที่แตกต่างกันผมรู้สึกเสียความรู้สึก และข้อความของหมอมีผลต่อบริษัทและตัวผมมากเพราะถูกแชร์ไปเป็นสารตั้งต้นในการด่าว่าบริษัทผม
อือฮึ
ว่าขายของเป็นเวทีแม่ค้า
อือฮึ
แล้วเขาก็ ผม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 ส่งไปตอนเก้าโมงสามสิบห้าแกตอบมา ตอนสิบโมงสิบสองนาที
อ๋อเพิ่งตอบมาใช่ไหมครับ
เนี่ยแกตอบมาว่า ขออภัยด้วยจริงๆค่ะพี่ณวัฒน์จริงๆความตั้งใจจริงไม่ได้มีความตั้งใจจะแดกดันเอ้า
อ่า
อ้าว
ยังไงล่ะคุณหมอ
<chuckles>
อ่าอันนี้นี่เราอ่านพร้อมกันนะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะ
อ่าฮะ เอาอันนี้พี่ณวัฒน์ก็เพิ่งเปิดเพิ่งเห็นใช่
เพิ่งเปิดอ่ะ
เพิ่งเห็นนะ
ไหมอ้าว
ไม่คือเห็นแล้วว่าส่งมาแต่ยังไม่เปิด
อ่า
อืมชั่วโมงที่แล้ว
ตั้งแต่อยู่ในรถ และได้เขียนบรรยายในคอมเมนต์ไปว่าหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้าเอาแล้วเมื่อกี้หมอบอกไม่ต้องปักตะกร้า นะฮะหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้านะคะส่วนตัวเป็นสปอนเซอร์เวทีมิสแกรนด์กรุงเทพ ก็นั่นน่ะสิมันดูแปลกไหมล่ะ
อือฮึ
เพียงแต่เมื่อดู speech และการประกวดที่เป็น original ดั้งเดิมการประกวดนางงามแล้วรู้สึกบางครั้งเสน่ห์พวกนี้มันหายไปพอได้กลับมาดูอีกครั้งรู้สึกถึงการประกวดนางงาม ตรงนี้หมอเขียนอยู่ในเม้นต์แต่คนไม่ได้ copy มาเอ้าก็หมอเขียนชัดๆว่า
ปักตะกร้า
ไม่ต้องปัก
ไม่ต้องปัก
ที่เหลือไม่ต้องอ่านแล้วนะมันยาวมาก
เออ
เป็นการแก้ตัว
อือฮึ
นะเป็นการแก้ตัว คือต้องบอกว่า แต่อันนี้ หมอเป็นคนเขียนเองแล้วก็เป็นโพสต์ของของหมอไม่ใช่เหรอ
อือฮึ
สวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าแค่นี้ก็เจ็บไปถึงทรวงแล้ว
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วหมอจะมาพูดอะไรอีก จากนี้เป็นต้นไป ก็ฝากบอก Miss Universe Thailand ทุกจังหวัด Miss Grand ทุกจังหวัด ไม่ต้องเชิญหมอของขวัญไปร่วมงาน และไม่ต้องให้ขึ้นเวทีนะฮะเพราะว่าปีที่แล้วผมเห็นขึ้นเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพผมก็ไป
อืม
มานั่งฉอล้ออุ้ยตายแล้วแบบดีจังเลยฉันชอบเวทีแบบนี้ขายของได้เนี่ยหมอจะออกของอีกสองตัวเดี๋ยวขอคิวคนนั้นคนนี้ขอคิวอิงฟ้าคือเขาได้นางงามจากเราไปช่วยขายของอ่ะ
อะฮะ
อือฮึ
หลายครั้งแล้ว
อืม
เออคำว่าช่วยไม่ได้หมายความว่าช่วยฟรีนะช่วยเสียตังค์
อือฮึ
นะเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปเราไปให้เขาฟรีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับคำพูดแบบนี้
อืม
แล้วถ้าหมอจะขอโทษก็จบแล้วหมอก็ต้องบอกว่าคราวหลังจะไม่ทำอีกไม่ต้องมาอธิบายว่า
อย่างโพสต์โพสต์ตะกี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับ
จะอธิบายยังไงอะ
การกลับมาขอโทษ อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
ไม่ก็คือผม
เหมือนกัน
ผมไม่เคยทำร้ายใครก่อนนะ
อืม
เขาทำร้ายผมผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ human right และ right of speech
อือฮึ
สิทธิมนุษยชนและสิทธิในการบอกกล่าวข้อเท็จจริงผมไม่ได้ผิดแต่พอผมพูดไปปั๊บวันนี้ผมก็ต้องถูกด่าเพราะว่าเขาไม่ไปสนใจกับสารตั้งต้นเขาจะด่า
ไม่สนใจ
ว่าเรื่องมากทำไมพูดไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนั้นไปอีกแต่คุณลืม
อืม
right of speech ของผมเหรอสิทธิที่ผมจะกล่าวอ้างเรื่องของผมเพราะคุณมาก้าวร่วงอ่ะโดยปริยายชัดเจนแบบทุกคนเห็นปึ้งโพสต์ของหมอของขวัญโพสต์เดียวกระจายไปเป็น ยี่สิบสามสิบ โพสต์
อืม
และทุกคนสนุกกับการแดกเวทีเรามากทั้งยูนิเวิร์สทั้งแกรนด์แล้วหมอของขวัญคิดอะไรทำไมถึงโพสต์แบบนั้น
อืม
จะบอกว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ธรรมดาชอบด้วยเอ๊ะมันดู
ย้อนแย้งงี้เหรอ?
ไม่มันดูมันดูแปลกๆเนาะ
เพราะว่า
มันดูเดี๋ยวดีเดี๋ยวแปลกเดี๋ยวดี
เพราะว่า
มันดูขึ้นขึ้นลงลงนะมันเลยฟังไม่ได้ไง
เพราะว่าแบบโพสต์โพสต์แล้วก็รีบลบเลย แต่มี
ก็ แคปแล้วก็
แคปเร็ว แคปไว
ถ้าเป็นคนทำความผิดความผิดสำเร็จแล้ว
อืม
ความผิดสำเร็จนะฮะเพราะว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อือฮึ
ความผิดสำเร็จไปแล้วแต่ผมไม่ได้เอาอะไรหรอกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไปร้องเรียนความผิดอะไรกับใครเพียงแต่เตือนให้รู้ว่าคุณหมอเราก็รู้จักกันมานานแล้วเราก็เคยช่วยเหลือกันหลายๆเรื่องแล้วเราก็เคยที่จะเคียงข้างคุณหมอในกรณีที่คุณหมอมีปัญหาคนอื่นแล้วเวลาที่คุณหมอขายของไม่ได้คุณหมอขอราคาพิเศษนางงามผมผมก็จัดราคาพิเศษให้
อืม
จนคุณหมอขายของได้มากมายก่ายกองแต่คุณหมอเนี่ยจะมาเขียนอย่างเงี้ยเอาตีนมากระทืบผมเลยดีกว่า
อื
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณหมอจะไม่เหลือศักดิ์ศรีสำหรับผมเลย
ม
พี่ณวัฒน์จะตอบตอบโต้อีกไหมคะในไลน์
อ๋อไม่ไม่ไม่เสร็จอ๋อไม่ตอบฮะอ่านอย่างเดียวครับ
ว่าแต่ถ้าเขาจะเข้ามาขอโทษ หรือเข้ามาพูดคุย
ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษ
แต่ยืนยันว่าหลังจากนี้ถ้าจะมาเป็นอ่า
จะไม่ร่วมงาน
ก็ให้ทางให้ทางคุณปูผู้ช่วยฝ่ายดูแลลิขสิทธิ์ทั้งแกรนด์และทั้งยูนิเวิร์สส่งโพสต์อันนี้แล้วก็แจ้งนะครับไปแล้วชัดเจนว่า พี ดี จะต้องไม่ทำอะไร นะฮะแบบชัดเจนมากคือคนเรานะบอกเลยนะเงินทองไม่สำคัญหรอก ความเป็นมนุษย์ความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นเพื่อนฝูงความเป็นนักธุรกิจมันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อคุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ คุณอยากจะทำตามอำเภอน้ำใจแล้ว แล้วคุณก็จะมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ถูกไหมเนี่ยฮะผมก็ส่งให้เจ้าหน้าที่แล้ว ผมก็ส่งไปเลยเนี่ย ว่าผมพูดว่าอะไรผมเป็นคนชัดๆแล้วผมบอกว่า ให้ส่งภาพนี้ทางอีเมลถึง พี ดี ทั้งแกนและยูนิเวิร์สห้ามเอาบุคคลนี้มาเกี่ยวข้องห้ามเชิญมาร่วมงานขึ้นเวทีทั้งยูนิเวิร์สและแกนเด็ดขาดเพราะว่าเขาชอบมางานแกนปีที่แล้วเขาขึ้นเวทีกรุงเทพเป็นกรรมการและขึ้นบนเวทีรับทราบค่ะ
อืม
หมอของขวัญ
<chuckles>
จบ
เออ
แต่นอกจากหมอของขวัญก็ยังมีอีกหลายคนที่แบบ
หมออ้ำหมออ้ำ
อ๋ออันนั้นผมไม่รู้จัก ก็คือจะว่า ขี้หมูลาขี้หมาแห้งก็ขอบคุณอาร์ตพสุดด้วย
อืม อา
เออ
ที่เขาจัดแทนแล้ว
<chuckles>
เอาจริงๆนะครับที่ผมตอบโต้หมอของขวัญเพราะว่า ผมช่วยเขาไง
อืมคิดว่าอย่างโพสต์ของหมออั้ม
อืม
ผมเคยช่วยเขาไง
เออ
แต่หมอหมออ้ำเราไม่รู้จัก
หมออ้ำเราไม่รู้จักก็นึกซะว่าเหมือนกับ มีค่าเท่ากับอวตาร
อืม
คิดว่าเขาเหมือนจะเบี่ยงประเด็นที่มี
จาก
มีมีของเขาเองอ่ะ
ประเด็นจากอาร์ตมาฝั่งบอสไหม
พี่อาร์ตเองไหม
ก็ผมไม่ตกหลุมอะครับผมเฉยๆให้เขาทะเลาะกันให้อาร์ตจัดการดีแล้ว
อืม เอ่อ มองเป็นอวตารคนหนึ่ง
อาร์ตเขาบอกแล้วสิอาร์ตเขาบอกแล้วนี่ว่าทำไมเหรอสวยแล้วขายของจะเป็นไร
เอ
เขา
เออ
อ
โพสต์กลับแล้วนะ
เขาก็เป็นพ่อค้า
อ่าฮะ
เขาเขาสู้
เนาะ
เพราะว่าอาร์ตก็ฝั่งนู้นก็
แล้วนะ อาร์ตเขาสู้แล้วนะฮะเออก็
อืม
ก็ยืนยันว่ามองเขาเป็นอวตารคนหนึ่ง อย่างตัวหมออั้ม
สำหรับผมไม่มีค่า
อืม
นะฮะชื่อหมออะไรผมยังไม่รู้เลย
หมออั้มครับ
ผมรู้ชื่อจริงอ่ะผมยังไม่รู้เลยผมรู้แต่หมออ้ำหมออ้ำ
<chuckles> เออ ๆ ๆ ๆ
หมออ้ำคือเขาเป็นหมออะไรอ่ะหมอหมอดู
หมอ หมอจริง ๆครับหมอ
เอาหมอจริงๆหมอรักษาสัตว์ หรือรักษาคน
<chuckles>
รักษาคนครับ
รักษาคนครับ
อ๋อผมนึกหมอรักษาสัตว์
เขาเคยเป็นนักร้อง
อืม เป็นนักร้องด้วยครับ
อ๋อเหรอ
รู้จักไหมครับหมอ
ไม่รู้จักเลยเขาร้องเพลงอะไร
เออ
เกิดไม่ทัน
ไม่รู้จริงๆเอาจริงๆ
มันนานแล้ว มันนานแล้ว
ถ้าไม่มีเรื่องกับอาร์ตผมไม่รู้จักคนนี้เลย
เออ
อืม
ผมรู้จักคนนี้เพราะว่ามีเรื่องกับอาร์ตพศุตม์
อืม
อืมฮึ
ผมก็ดูดูหน้าผมก็ไม่รู้จัก
อืมฮึ
นะครับไปทางอื่นเถอะครับนะฮะทางนี้ไม่ใช่ที่เล่น
<chuckles>
นะฮะจะไปรักษาอะไรก็ไปรักษาหัดมีสมาธิบ้างผมว่าเดี๋ยวนี้หมอดูแปลกหลายคนนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแปลกทั้งหมดนะต้องขออภัยด้วยอยากจะให้ทาง
อืม
เอ่อสมาคมแพทย์ใช่ไหมแพทยสภาช่วยดูพิจารณาหมอที่ชอบป่วนชาวบ้านน่ะบางทีต้องไป หมอที่รักษาเก่งแต่จรรยาบรรณประหลาดก็ไปดูนะ ก็ไปดูหมอหมออ้ำ แล้วก็หมอของขวัญ
เออ
เออเพราะว่าการที่มาลุกดาวคนอื่นการที่มาทำร้ายสังคมผ่านการโพสต์ตัวเองมันก็อาจจะไม่ใช่ เรื่องของหมอ นะฮะนะถึงแม้จะรักษาเก่งแต่ว่ามันไม่ใช่ธุระของหมออีกแหละ แต่หมอของขวัญนี่คือไม่ให้อภัยเพราะว่าเราช่วยกันเยอะ ขายของไม่ออกก็จะเอามาฝากผมขายของไม่ได้ก็จะมาเอามิสแกรนด์ไปช่วยขายอยากได้ชาลอตจัด
ไม่
เออ
แล้วยังไง เออคำคำนี้มันก้องอยู่ในหัวเลยมงได้ไม่ต้องปักตะกร้า
อืม
เหรอ
อืม
เออ
ก็แปลว่าต่อไปนี้จะไม่ร่วมงานกับ
น่ารัก อ๋อไม่เอาครับไม่เอาคือไม่เอาครับ
หมอนี้เลย ทั้งสองหมอ
มีนักข่าว
อ๋อหมออ้ำนี่ไม่รู้จักอยู่แล้ว อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราพูดถึงเขาเดี๋ยวเขาดัง
อีกประเด็นหนึ่งฮะนักข่าว
อืม
นักข่าวคนเดิม เขาบอกว่าสะใจชิบหายเลย
อ๋อ ธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมชาติ
เขาบอกว่าจะมีคนแบบตกแต่งไป
อืมเอาไม่เป็นไรโอ้โห
เขาบอกว่าดีที่ ไม่รับโทรศัพท์
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ผมว่า มันเป็นสิทธิ์ที่เขาอยากทำก็ทำ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่ เขา อยากจะ ระบาย
อือฮึ
อยากจะแดกดันอยากจะทำอะไรก็ได้ทำไปไม่ว่ากัน
อือฮึ
แต่ถามว่าผมรู้สึกสึกหรอไหมมันไม่ได้สึกหรอนี่ครับเพราะว่าชีวิตผมก็ยังรุ่งเรือง
อือฮึ
แล้วก็หน้าที่การงานที่ผมเตรียมแผนไว้เนี่ยบอกเลยว่า ซุปเปอร์วาว
อื
รอสักครู่
ม
นะฮะแล้วที่มากไปกว่านั้นไม่ได้ทำให้ผมจนลง นะฮะแล้วก็ไม่ทำให้ผมแย่ลง นะฮะแต่คนพูดพูดเราได้อะไร นอกจากได้คนที่มีสติเขาเกลียดมากขึ้นแต่คนที่อยู่รอบตัวจำนวนหนึ่งเขาอาจจะชอบเพราะว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกคือผมถูกสร้างเรื่อง เท็จเนี่ยทั้งวันทั้งคืนชั่วโมงละประมาณห้าโพสต์เจ็ดโพสต์
อืม
คนปกติก็ทำกันไหม แล้วการเขียนตรงข้ามกับความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือการมโนเรื่องขึ้นมาแบบแปลกๆจินตนาการในชีวิตคนปกติก็ทำกันไหมผมเข้าใจ ถ้าเขาทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้นเขาสบายใจขึ้น ผมก็ยินดีเป็นสนามอารมณ์ให้เขา ผมผมผมไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาทำเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวผมจริงๆมันไม่ใช่ตัวผมเลยถึงขนาดดูถูกเหยียดหยาม ความรวยความจนของผม ทุกบาททุกสตางค์ผมทำมาจากลำแข้ง นะทุกบาทมาจากลำแข้งผมทั้งหมดผมจะมีเงินกี่พันล้านก็ผมบอกเลยนะถ้า สักวันหนึ่งเดือดร้อนแล้วคุณจะรู้ว่าใครพึ่งได้
อืม
อืมคุณจะไม่เหลือทางให้เลือกเลยสักทางเดียวแต่ไม่เป็นไรยินดีครับ เชิญตามสบายครับผมไม่ได้หมายถึงใครนะฮะ เพราะไม่อยากเติมไฟไม่อยากเติมเอาเป็นว่าถ้าสบายใจก็ทำไปครับนะฮะไม่เป็นไรผมผมก็แค่ไม่ไม่ได้สนใจครับ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น แปดแปดแปด กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร